สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเจียวไฟฟ้านะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ total รุ่น TG10710026 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์ขนาด 4 นิ้วนะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีมือจับนะครับ 1 อันนะครับ ตัวถอดใบ กาดบังใบ แล้วก็ใบคู่มือการใช้งานนะครับ เครื่องเจียร์ตัวนี้นะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้คือสเปคเครื่อง กำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ 750 วัตต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 11,000 รอบต่อนาที ตัวนี้นะครับสามารถใส่ใบตัดได้ขนาด 4 นิ้วนะครับ ใบตัดใบเจียได้ขนาด 4 นิ้วหรือว่า 100 มิลนะครับ ตัวแกนนะครับเป็นแกน M10 นะครับ 10 มิลเดี๋ยวใส่มือจับด้วยเพราะเครื่องกำลังมันสูงเดี๋ยวมันสะบัด เดี๋ยวติดเครื่องเลย เสียงนุ่มมาก เดี๋ยวดูด้านอีกด้านหนึงก่อนเดี๋ยว โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ